ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน เอ่อมาพอกันนะครับคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวเอาเด่นล่างนะครับเด่นล่างมาฝาก จริงๆนะครับ อ่าเลขสองตัวล่างนะครับได้ลงให้ไปแล้ว ทีนี้เราจะมาหาตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวชนนะครับ ศูนย์นี่ก็ลงให้ไปแล้วล่ะอ่าครั้งที่สี่นี่นะครับที่นี่ ผมจะเอาครั้งที่สามกับครั้งที่สี่มาประกบกันนะครับเพื่อหาตัวเด่นนะครับ เพื่อหาตัวเด่นสองตัวล่างนะครับ อ่าถ้าเกิดมันชนกันนะครับก็ มันก็จะเรียกความมั่นใจ นะครับให้อีกที่หนึ่งเนาะ นี่นะครับเลขล่างก็ได้ลงให้ไปแล้วนะครับเป็นสี่ชุดนะ ลงให้ตั้งแต่หลายมือแล้วล่ะตั้งแต่เลขออกแล้วหุ่นละก็มาพ้อกันนั่นละ นี่มันจะได้เป็นสี่ชุดนี้นะครับสูตรที่ใส่นะทีนี้ว่าเฮาสิมาหาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเด่นว่ามันสิมี หก มีเจ็ดมีแปดมีสามบ่นะครับ หกเจ็ดแปดสามเบิ่งมันสิติด อ่าเข้ามาในตัวเด่นบ่ไอ้ห้าหกเจ็ดนี้ <coughs> ห้าหกเจ็ดนี่ผมลงให้ไปแล้วนะครับที่นี่ มันก็คืออ่าครั้งที่สี่นั่นแหละครั้งที่สี่ผมลงให้ไปแล้วนี่ นะครับที่นี่ผมจะเอามาประกบครั้งที่สี่นี่ก็มันก็บ่ได้เข้าทุกงวดนะ มันก็ เห็นบ่มันสิหลุดนะครับก็เข้าเข้าเข้ามาของมันนะครับ แล้วก็มาหลุด งวดอ่า ส่งท้ายปีแล้วก็ เริ่มปีใหม่มาก็ออกสี่เจ็ดมันก็เข้ายาวมากนะครับ นี่มันเข้า นะครับ ส่วนมากที่มาหลักหน่วยนะสังเกตนะครับเจ็ดแปดเก้านะมันจะออกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง สองมาหลักหน่วยนะครับศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์มาหลักหน่วย สี่ห้าหกห้าผมหงไปหลักหน่วยนะครับ สอง สาม สี่ สามมาให้มาหลักหน่วยนะครับแปดเก้าศูนย์เก้าให้เก้ามาหลักหน่วยล่างนะครับ มันสุดกระดาษนะครับผมก็เลยมาต่อใจนี่ เก้าบวกศูนย์ได้เก้าเท่ากับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับออกเจ็ดหนึ่ง งวดที่ผ่านมานะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ได้หกเจ็ดแปดอันนี้ผมเขียนผิดนะมันออกหกห้าแต่ผมขี้คร้านลบนะครับผมขี้คร้านลบออก <laughs> บ่มีแนวลบออกง่ายๆซะงวดนี้นะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้ห้าหกเจ็ดอ่ะ ก็คือลงไปแล้วล่ะ ไอ้ครั้งที่สี่นั่นก็ได้นะครับ ก็คือครั้งนี้นะครับนี่ อ่า อ่าทีนี้มาเบิ่งกันนะครับว่า ที่ <coughs> คัดออกมามันจะเป็นแบบใดนะครับ ก็คือ ครั้งที่สี่นี่ก็ ให้ใส่สองตัวนี่ละ สองตัวท้ายนี่บวกกันนะครับ สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดตัวนี้จะได้เป็นเจ็ด แปดเก้านะครับ อันนี้คือกันเนี่ยเอาสองตัวท้ายนี่บวกกันห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับ ตัวนี้ได้ห้านะ เพิ่มเป็นหกนะครับลดเป็นสี่นะพี่น้องอย่างงงนะครับ ได้สี่ห้าหก ห้าบวกศูนย์ได้ห้าเพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่นะครับได้สี่ห้าหก อันนี้สองบวกห้าเป็นเจ็ดได้เลขเจ็ด อันนี้ไม่ต้องลดนะให้เพิ่มไปเลยให้เป็นสามจังหวะนะครับ มันก็จะได้สี่ห้าหกกับหก อ่ากับเจ็ดแปดเก้านะครับ ซึ่งเลขสองตัวล่างงวดต่อไปมันออกที่สี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ด ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้นะครับ สี่ เจ็ดมันมาหลักหน่วยอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ให้มันอยู่หลักสิบไปนะครับมันออกสี่เจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับ หกบวกสี่ เป็นสิบได้เลขศูนย์ หนึ่งสอง อ่า สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามได้เลขสามเพิ่มเป็นสี่ ลดเป็นสอง อ่ะ อันนี้ได้สอง สาม สี่ตัวนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ อ่าก็คือเฮามาหาตัวเด่นอยู่แล้วนะครับหาตัวเด่นถ้าเกิดว่าเลขมันบ่ชนเฮาก็จับคู่กันได้นะครับ นี้ตัวเด่นมันก็คือเลขชนกันก็คือเลขสองนะครับงวดต่อไปมันออกเก้าสอง เพราะว่าสองมันชนกันสองสูตรนะครับ ก็คือเป็นตัวเด่นไปนะครับ สองอันนี้มันเป็นหลักหน่วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะออกสองอย่างกะแล้วแต่มันนะครับมันออกที่เก้าสองนะครับ ต่อไป หก บวกสี่ หกบวกสี่เป็นสิบ กับศูนย์หนึ่งสองนะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสองลดเป็นศูนย์ อ่ะ วันนี้ส้นกันสามตัวเลยนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สองทีนี้ว่าเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง อ่าสูตรเนี่ยมันมันมักมาหลักหน่วยนะครับเพราะนั้นหลักหน่วยก็น่าจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สองนะ ออกที่ แปด ศูนย์นะครับเลขศูนย์ เข้านะครับ ต่อไปนะครับ อ่า เอาเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่ ห้า หก สองบวกสาม เท่ากับเลขห้า เพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่นะครับ ชนกันที่สี่ห้าหก สี่ห้าหกนะครับ แน่นอนว่า อ่า เราจะบ่ได้จับ สี่ สี่ ห้า ห้า หก หกนะครับ เพราะว่า มันก็บ่คิดว่ามันสิเบิ้ลดอกนะครับถ้าเลขออกไปแล้วมันก็เห็นเบิ้ลนั่นแหละทีนี้ อ่ามันชอบมาหลักหน่วยมันบ่ครั้งนี้มันจะมาหลักหน่วยอย่างเดียวแน่นอนว่าหลักหน่วยงวดต่อไปต้องเป็นสี่ห้าหกนะครับมันออกห้าห้า เอาที่เลขห้านะครับ ต่อไปนะครับ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สอง สาม สี่ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองอีกนะครับ ได้สอง เพิ่มเป็นสามลดเป็นหนึ่งตัวชนก็คือสองกับสามนะครับ สองกับสามคือตัวชน หลักหน่วยน่าจะติดสองกับสามนะครับหลักหน่วยน่าจะติดสองกับสาม ต่อไปเอ่องวดต่อไปมันออกเจ็ดสามนะครับ สาม มาที่หลักหน่วยนะครับเพราะว่ามันออกเจ็ดสาม งวดต่อไปนะครับสี่บวกสี่ สี่บวกสี่เท่ากับเลขแปด เก้า ศูนย์ ห้าบวกห้านะครับห้าบวกห้าเท่ากับเลขสิบเท่ากับเลขศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้านะครับ ได้เก้าศูนย์หนึ่งอันนี้เลยแปดเก้าศูนย์ตัวชนก็คือเก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ เลขออกที่เก้าเก้านะครับ ถ้า ถ้ามันชนกันทั้งที่นะครับ ค่า บางท่านก็อาจจะเล่นเลขเบิ้ลไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าสังเกตมันมันงวดใดล่ะเอองวดที่ออกห้าห้าเห็นมั้ย สี่ห้าหก สี่ห้าหกนะครับ มันออกห้าห้ามันออกเบิ้ลก็ได้แต่อันนี้ก็ชนที่สองกับสามมันชนสองตัวหนึ่งชนที่สองกับสามมันออกเจ็ดสาม อันนี้เก้าศูนย์ อันนี้ก็ชนที่เก้าศูนย์นะมันชนกันสองตัว มันก็ออกเก้าเก้าได้นะครับ ออกที่เก้าเก้านะครับเก้ามันตรงมาหลักหน่วยนะครับต่อไป เก้าบวกศูนย์ ได้เก้า เป็นสิบเป็นสิบเอ็ดได้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ด เพิ่มเป็นแปด ลดเป็นหกนะครับได้หกเจ็ดแปดอันนี้เก้ากับแปดเป็นเลขเจ็ดนะครับ งวดต่อไปมันออกที่เจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งมันมาหลักหน่วยของมันอยู่แล้วนะครับเจ็ดหนึ่งถ้าจับคู่นะเพราะเลขมันบ่ชนนะครับ มันจะเป็นหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งมันออกเจ็ดหนึ่งนะครับ อันนี้เข้าที่เลขหนึ่ง ตัวนี้เข้าที่เลขเจ็ด โดนๆมันจังสีโดนๆมันจังสีบ่ชนกันนะครับส่วนมากมันสีชนกันที่ตั้งแต่งวดแรกที่ มันสีบ่ชนที่เหลือนี่ก็เป็นเลขชนนะครับชนหลักหน่วยก็คือเลขสองหรือว่าจะเป็นหลักหน่วยล่างก็ได้นะครับชนเลขศูนย์ อ่าชนเลขห้าอ่าสี่ห้าหกนะครับออกห้าห้า ถ้ามันชนนี่ก็เอาเป็นตัวเด่นไปนะครับเป็นเลขหลักหน่วยไปนะครับ อ่าห้าบวกหนึ่งเท่ากับเลข หกนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก เจ็ด แปด เก้ากับเจ็ดเท่ากับเลขหก หก เจ็ด ลดเป็นห้าได้ห้าหกเจ็ด อ่า อันนี้ได้หกเจ็ดแปดมันชนกันที่เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับชนที่หกกับเจ็ดหกกับเจ็ด มันออกที่หกห้า มันเคยมาหลักหน่วยมันมันมันไปอยู่หลักสิบนะครับมันเป็นเลข สองตัวนี่แหละมันบ่แน่นอนนะแต่ว่าขอให้มันหูว่าตัวเด่นก็พอนะครับได้หกกับเจ็ดแต่เขาก็จับหลักหน่วยไว้เน้นไปที่หลักหน่วยแต่ว่ามันมาออกหลักสิบนะครับ เขาที่เลขหกนะ อ่างวดที่จะถึงนะครับงวดที่จะถึง แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าได้เลขห้า เป็นหกเป็นเจ็ดนะอันนี้ผมลงให้แล้วล่ะหาหกเจ็ดนี่ หกบวกเก้า เป็นสิบห้าได้เลขห้า เพิ่มเป็นหก ลดเป็นสี่ อ่ะ ได้สี่หาหกนะครับแล้วก็ หาหกเจ็ด ชนสองตัวก็คือห้ากับหกนะครับห้ากับหก อันนี้หาหกเจ็ดนี่ผมลงให้แล้วนะครับตัวนี้ เนี่ยสูตรนี้นะครับหาหกเจ็ด แล้ว สูตรเมื่อกี้นี้นะครับ สี่ห้าหก สี่ ห้าหกอ่ะ พี่น้องที่เห็นตัวชนหลายแล้วนะครับ ชนก็คือเลข หก หก หกนะหกชนกันที่สามสูตรเลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรลับนะครับสูตรลับ ที่เขาใส่กันสองสูตรนี้จับกันมันจะได้เลขแค่สี่ชุดอันนี้เป็นสูตรเสริม สูตรเสริมก็ อ่ะ อย่างน้อยๆนะครับมันก็มีเลขหกให้เห็นแล้ว นะหก หกจะมาชนกับอ่าสูตรลับนะครับ เจ็ดก็มีอยู่สูตรหนึ่งนะเจ็ดอ่ามีสูตรนี้กับสูตรนี้นะครับเนี่ย มันคิดคนละแบบแต่ว่าเจ็ดก็ชนหกกับเจ็ดนะครับหนาที่ติด ถ้าไอ้เจ้าแปดกับสามนี่บ่หลุดนะ หนาที่ถือแน่นอนนะครับ หรือว่าพี่น้องสิกันหาแปดหาสามไว้นำบ่นะครับเดี๋ยวยังพิจารณากันอีกทีนึงนะเดี๋ยวเบิ่ง <coughs> ดับเด่นอีกที่หนึ่งนะครับ ตัวดับตัวเด่นมันอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจังว่ากันนะครับอันนี้เอาแค่ สูตร อ่าสองตัวล่าง ไปล่ะ เอามาประกบให้เบิ่งนะครับว่า ตัวเด่นมันก็คือ หากับหกนะก็ตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ ถ้าเกิดมันบ่ชนกันมันก็เริ่มจากปีใหม่มันก็ออกสี่เจ็ดนะครับเพราะว่ามันบ่ชนที่เหลือนี่มันชนมันก็มานะครับ ถ้าชนแล้วต้องมาศูนย์ ก็มานะครับห้าชนออกห้าห้า สาม ออกเจ็ดสามนะครับเลขเก้าออกเก้าเก้า อ่า วันนี้บ่ชนนะเลขเจ็ดกับหนึ่งมันก็ออกเจ็ดหนึ่งเลยนะครับ วันที่ผ่านมา ชนกันที่หกกับเจ็ดนะครับมันออกหกห้านะครับงวดนี้ชนที่ห้ากับหกนะ รองคือเจ็ดนะครับ ก็โอเคนะก็ซื้อไว้รถนะเอา สี่ชุดนี่แหละครับซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย นะ ถึงสีเล่งอ่าถึงสีลงจักสูตรจักสูตรมันกะ มันมาทิศทางเดียวกันอยู่แล้วล่ะนะครับผมให้มันมาทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว อ่ามันก็ยังคงเป็นเลขตัวเดิมนะครับก็โอเคนะ <coughs> สองตัวล่างนี่ก็ได้ เลขบนยังบ่ได้ ลงให้นะครับ เอออันนี้ลาวพัฒนานะลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ วันที่ห้าเนี่ยวันที่ห้า เดือนห้าปีหกหกลาวพัฒนานะครับเป็นซี่คู่ที่ว่าเน้นนะ งวดก่อนมันออก <coughs> ห้าสองกับหกสามนะ ผมคิดว่าถ้ามันบ่ออกห้าสองกับหกสามมันก็น่าจะเป็น ห้าสามกับหกสองผมก็เลยอ่าตีคู่ไว้แบบนี้นะครับ นะก็โอเคผู้ใดก็มีผู้ บ่ใดก็มีนะ หวยลาวนี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวจังว่ากันเนาะ อันนี้เอาเลขล่างมาฝากเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจน่าจะเป็นเลขบนบ่เลขบนยังบ่ทันได้ลงจากสูตรนะครับ กาโอเค นะเดี๋ยวจะเอา หวยลาวบ่หรือว่าสิเอา เลขบนมาฝากเอาเด่นบนมาฝากหรือว่าลงหวยลาวเดี๋ยว อ่าพิจารณาก่อนนะนอนพักผ่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกะ <coughs> หมดใส่สมองก่อนแป๊บนึงพักผ่อนเดี๋ยวตื่นกันมาเดี๋ยวจะมาลงเลขให้ดอกนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ